อุ้ยโชว์เลยให้พี่ก้องดูหน่อยเป็นแบบนี้เลยนะอุ้ยลูกใหญ่มากเลยต้นเนี้ยอุ้ยระวังระวัง ใคร เอ้าเร็วๆหนูยังถ่ายรูปแล้วนะคะ
YimYam TV
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่ปุ๋ยพาหนูยิ้มหนูแย้มมาเก็บส้มนะคะที่ My Garden นะคะสวนส้มของฉัน ครั้งนี้เราจะมารอบที่2แล้วนะคะ ตอนนั้นเราเคยมารอบแรกนะคะ
เยอะอันจิ๋ว
เมื่อกี้เราซื้อบัตรรวมกับเข้าบ้านแกะแม่ขีนะคะ ก็เลยมาเก็บที่เนี่ย สามารถซื้อบัตรรวมกันได้จะได้ส่วนลดนะคะ ตอนนี้อันดับแรกเราจะต้องมาเอากรรไกรตัดก่อน แล้วก็เลือกนี่เลยค่ะใครอยากได้แบบไหนเลือกเลยนะคะ จะมีกล่องแบบจะมีถังแบบนี้ หรือจะเป็นสะพายข้างหลังแบบนี้ก็ได้นะคะ
เอานี่เนี่ยเดี๋ยวป้ามัดให้
นี่สะพายข้างหลังแบบหนูแย้มนี้นี่ไง
เอาอันเล็ก
นี่ไงสะพายข้างหลังละหนูแย้มพร้อมนะป่ะ แย้มเดินก่อนเลย
Aha!
ยิ้มตามมานะ
Let's go!
โอ้โหโอ้มีทุ่งดอกไฮเดรนเยียด้วย โอ้จุดเริ่มต้นตรงไหน นี่จุดชมวิวซุ้มถ่ายรูปสะพานโรงเรือนจุดเริ่มต้นแล้วเราไปทางไหนอะไปทางนี้เหรออะปะ เดินเลยค่ะ
ไงสวนส้ม
โอ้
เฮ้ย มันเดินไป
ยมันเฮ้ยเดินได้ง่ายแล้วเนาะตอนนั้นเราเดินมายังเป็นแบบดอยเราต้องเดินเองอยู่เลย <laughs> ตอนนี้มันเป็นทางเดินแบบนี้แล้ว
ปุ๋ยลืมไปเลยดอกไฮเดรนเยียมันจะเปลี่ยนสีได้ตามที่เขาเอาใส่ผงปูนขาวผงอะไรนั่นน่ะ
เหรอ
จริงนะเขาใส่ผงปูนขาวอะ
โอ้ใช่ เวลาเราไปทุ่งดอกไฮเดรนเยียเราจะชอบเห็นสีต่างๆนี่ไงนี่ไงสีชมพูอันนี้ออกสีเขียวๆ
สีชมพูแปลว่าใส่
อันนี้สีฟ้าค่ะ
แม่ปุ๋ยใส่สีชมพูแปลว่าใส่ผงปูนขาวแต่เพราะว่ามันมีแร่ธาตุหนึ่งในผงปูนขาวที่มันจะทำให้เกิดสีนั้น
ข้างล่างๆนะลูกข้างล่างๆโอ้โหเขียวๆแบบนี้เก็บไม่ได้เด็ดขาดนะยังไม่สุกนะคะทุกคน
Okay.
มันเป็นส้มสายน้ำผึ้งนะคะเราจะต้องเลือกลูกที่แบบว่า ตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยได้นะมันต้องเอาเหลืองๆค่ะ
ต้องลง
ตรงไปลงไหมอ๋อมันจะมีทางเดินอยู่มั้ง
Aha!
เราต้องไปลึกๆใช่ๆค่ะข้างล่างๆ
โซนถ่ายรูปห้ามเก็บ รอบสะพานห้ามเก็บ
ห้ามเก็บ
แถวนี้ห้ามเก็บเขา
ส้ม
อ๋อ
ให้ถ่ายรูป
อ๋อ
งั้นเราก็ต้องเดินลง
ให้เก็บส้มกลางสวนนู่น
อ๋อกลางสวนนู่นปะเราลงปะ
Yes!
โอ้ยยิ้มแย้ม โอ้ยนี่คือแบบเมื่อก่อนมาแม่ปุ๋ยลำบากมากที่เราเดินอ่ะจะต้องเดินเป็นแบบนี้ตอนนี้เขาทำทางเดินแบบนี้แดง
ทำสะพาน
ลงง่ายๆแล้วนะคะทุกคนเด็กๆก็ลงได้ ลงไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะไปเลย
เมื่อกี้ตัวอะไร
ใช่ค่ะลงไปเลยค่ะ
สลามันเดอร์
ลงงั้นเลยเหรอ
Aha!
จริงเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะลงไปเลยค่ะ เก็บเลยจ้ะโอ๊ยต้นนี้ได้ ต้นนี้เหลืองเยอะค่ะ
Whoa!
ส่วนมากเขามาถ่ายรูปมีแต่เรามาเก็บ เลือกเลยเหลืองๆตรงไหนดีนี่อันนี้ได้ค่ะลูกนี้ได้ ผิวขรุขระ
Aha!
ตัดเลยจ้ะ
ได้จริงเหรอไหนเขาบอกว่าห้ามเก็บไม่ใช่
นี่ ลงไปเลยอุ้ยลูกใหญ่ด้วยสามารถตัดได้เลยเนี่ยเหลืองเหลือง
ยังลูกนี้ใช่ไหมคะ
เหลืองเหลือง อันนี้ก็เหลืองเหลืองนะอันนี้ก็ได้นะ
เขามีบนบันไดอีกนี่ไง
Okay.
ตัด
ให้เดินลงอ่ะ
นี
ต้นนี้หนูยิ้มแย้มนี่ไง
่ อุ้ยยิ้มได้2ลูกแล้วนะต้นนี้หนูแย้มเนี่ยหนูแย้ม
วู้
ข้างล่างเลยเหลืองๆน่ะ
เลือกเลยหนูแย้มนี้ก็ได้นะ เนี่ย
อันนี้ได้ไหมอ่ะ
อันนี้ก็ได้นี่ก็ได้
อันนี้นะ
อุ้ยลูกใหญ่มากเลยต้นเนี้ยอุ้ยระวังระวัง จะขึ้นมาใช่ไหม
ยังขอบ้างสิ
หนูแย้มลูกนี้
ตัดเลยหนูยิ้มไหนดี นี่ได้หนูยิ้ม อันนี้ได้อันนี้ได้ จับข้างบนบนตัดบนบนนิดนึง อุ้ยโชว์เลยให้พี่ก้องดูหน่อยเป็นแบบนี้เลยนะ อุ้ยหนูยิ้มได้3ลูกแล้วโอเคตัดเลยค่ะ
ลูกไหนดูดีอันนี้ตัดเลยนะ
ค่ะ ใส่เลยใส่ข้างหลัง
ได้ไหมเนี่ยมันเป็นรอยอ่ะ
ตัดเลยค่ะใส่เลย โอ้โหหนูยังได้3ลูกแล้วนะคะ อุ้ยเราไม่เจอลูกใหญ่ๆเลยเนาะ
ลูกนั้นน่ะ ชอบส้มมากเลย
หนูยิ้มชอบกินส้มนะคะ โอ้นี่ปักหลักโอ้อันนี้ได้ไหม เกลี้ยงๆเน้นๆแน่นๆอันนี้ได้ไหมคะเหลืองไหม เหลืองไหมคะ
วันนี้มันจะหลุดแล้วควัน
อุ้ยมันแสดงว่าจะสุกแล้วลูก
เดี๋ยวควันมันจะหลุดแล้วนี่
หยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย แสดงว่ามันแก่จัดละ
เดี๋ยวควันจะหลุดแล้วอยู่แล้วเนี่ย
โอ้สีสวยเลยโอเคใส่ข้างหลังเลยย้ำได้เยอะหรือยัง โอ้โหได้ไปกันเยอะแล้วนะ อุ้ยเขามีบันไดด้วยยิ้มแย้มพอบอมเอาตะกร้าเอาบันได มาให้ยิ้มแย้มยืนเก็บ ได้ไหมยิ้ม
นี่เหรอ
2ลูกเลย
ฮัลโหล
เยอะมาก ตอนนี้เยอะมากหนูแย้มบ้างหนูแย้มบ้าง
ไม่ต้องกระตกหรอก จับมือป้าไว้
หนึ่งลูก
เลยปึ๊บเอาใส่ข้างหลัง งับ
หนูยิ้มได้เยอะแล้วนะหนูแย้มขอดูหน่อย
อันนี้ได้ไหมแม่ปุ๋ย
ปากขึ้นมาเร็ว ตรงนี้ยังเขียวๆเยอะอยู่เลยนะคะ เรามาช่วงต้นเดือนพฤศจิกาส้มยังเขียวอยู่เลย
นู่น
ถ้ามาช่วง
โอ้อันนี้ก็สุก
ต้นเดือนธันวานี่น่าจะได้
ถ้าพูดถึงบ้านเราอ่ะ ปอกปลูกอย่างเงี้ยได้ ปลูกแอปเปิลไม่ได้ไงปลูกส้มเอา
ปลูกแอปเปิลไม่ได้ เป็นทางน้ำ
ระวังเท้าจมลงไปน้ำนะ
อุ้ย ลูกเล็กจิ๋วมากเลยเนี่ย
ลูกนี้สวยนะดูนะไอ้จิ๋วๆเนี่ย
สุกแล้วนะ เอาไหมเอาไหมลูกเล็กจิ๋ว
เนี่ยลูกเนี้ย
ตัดเลย
หนูยิ้มหนูยิ้มเนี่ยลูกเนี้ย
จิ๋วมาก
ใช้มือเด็ดได้ไหมอย่างนี้ไหม
ปะ โอเค
ไม่ได้นั่นเก็บสตรอเบอรี่
เดี๋ยวเปลือกมันจะขาดเลยถ้าอย่างนั้นนะ
อ๋อ
ปะ โอเคเราพอแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปชั่งน้ำหนักข้างบนกันค่ะ ปะหนูยิ้มหนูแย้มยื่นเลยค่ะยื่นให้พี่เลย โอ้ดูสิอันเนี้ยใหญ่กว่าของเราเก็บอีก คนละ90นะคะเด็กๆ2 กิโลก็คนละ1 กิโล นี่ มาแล้วน้ำส้มคั้นสดของเรา เปรี้ยวหวาน <laughs> นี่แบม สดชื่นมาก สดชื่นมากค่ะแย้มใช่ไหม สดชื่นมาก วันนี้สนุกสนานมากๆเลยนะคะ ได้ส้มกลับบ้านด้วยนะคะ ได้ไอศครีมด้วย <laughs> น้อง โอเคสำหรับใครที่อยากจะมาเก็บส้มเหมือนยิ้มแย้มนะคะ ก็สามารถมาได้นะคะ ส่วนส้มของฉัน My garden มีน้องมาด้วยสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย